สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยฮานอยหวยรายวันหรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะน่าจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้ อันนี้หมอกานต์ก็ไม่ทราบนะคะนะเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่เจ็ดนะคะ กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะโอเคนะคะ สามนะคะทุกคน แปด สามแปดสองนะคะทุกคน สามแปดสองนะคะ สามแปดสองนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ สามแปดสองนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ